แม่นบ่หือ ก็ลงคลิปเช้าเที่ยงเย็น แม่นบ่ พุ้นน่ะ ข้อยเอาอันนี้พิมพ์สามคลิปประมาณว่าให้ถึงบ่ายโมง เช้าเที่ยง บ่ายโมง เด้งขึ้นมาเข้าได้บัด เข้าเพื่อนน่ะ ที่เราเคยรับชมน่ะ มาเข้าของเพื่อนแล้วก็รับชมอยู่งั้นแหละ พูดต้องระมัดระวัง ทุกคำทุกอย่าง ไม่มีใครรับชมเรามาก แต่เราก็ต้องรายงานตัวต่อระบบ เข้าไปตอบคอมเมนต์ก็หาย แม่นบ่ เออ เนาะ ข้อยก็ว่าสิ้นแล้วนะ เนี่ย การเชื่อมต่อช้า มากมายเลยจ้า ไม่มีอะไรก็ยืนยันตัวตนไม่นาน ถ้าไม่มีเพื่อนมาเราก็สัก 4-5 นาทีเนาะ เพราะว่า ทั้งคุยกับเพื่อน ทั้งอยู่บ้านเพื่อน เออ แม่น ทั้งอยู่บ้านตอบคอมเมนต์ พยายามไปรับชมเพื่อน รับชมจนจบ รับชมโฆษณาด้วย โฆษณาที่เรารับชมแล้วก็เด้งขึ้นมา ขอบคุณหลายๆ แม่อาลีจ๋า เอาส่ำนี้เนาะ นอนหลับฝันดีนะคะ ปีที่ผ่านมาน้องบ่ไปสงกรานต์ ไปแต่ปีก่อนพุ้น ปีผ่านมานี่บ่ได้ไป คิดฮอดจังเลย คลิปสั้นนี่ล่ะ มันก็เลยเป็นอันว่า เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ เพราะว่าขำนำเจ้าอยู่ดอก บัดนี้อันมันยาวนานดอก เพิ่นจะทักทายแล้วเพิ่นก็ไป แล้วก็เพิ่นจะเบิ่งแค่คลิปเรียวเนาะ คลิปสั้น เขาก็เลย โอ้โห เอาตังไปเซอร์ไพรส์เลย ตังไปเซอร์ไพรส์เลยค่ะ เพื่อนเอง หลังจากนั้นคลิปเรียวค่อยไม่ได้แหม ค่อยจะปังได้ยังไง วับวับแวมแวมก็ไม่เป็น <laughs> พึมพำบ่นว่า ส่งคลิปเรียวน่ะ ตุ๊เจ้าส่งได้วันละกี่คลิป ส่งคลิปยาวก็ได้วันละสามคลิป คอมเมนต์หลายอย่าง ตอบคอมเมนต์เพื่อน ทั้ง ไอ้ทักทายรอบแรก คลิปเรียวเรายังบ้าไม่พอ ต้องบ้าให้พอได้เพื่อน เนาะเราต้องบ้าให้พอพอ รัวแล้วเรา ไปรับชมตอนไหน เราไปตอบคอมเมนต์เพื่อนตอนไหน เซนเด <laughs> ก่อนมาคิดพอเจ้าการส่งคลิปนะเพื่อนๆส่งวันละกี่คลิป คลิปยาวเนาะ ชื่นอกชื่นใจไปชมเพื่อนคนหนึ่ง ไปล่าเหล่าขุมมัน <laughs> ก็จะไปให้ได้แหละ เมื่อมีโอกาส <laughs> เจาะ ดูหน้าฟีดต่างหาก ดูตรงหน้าโทรศัพท์เราต่างหากเนาะแม่นบ่ เราทำงานให้ พี่มาร์ค เราทำงานให้ AI เราทำงาน ในบริษัท Facebook คนดี คนน่ารัก <laughs> แต่เป็นสาวคือจิงามเนาะ คือจิสวยเดี๋ยวเพิ่นแต่ขนาดเฒ่าปานนี้ยัง เด้งขึ้นมาเข้าได้บัด เข้าเพื่อนน่ะ ที่เราเคยรับชมน่ะ มาเข้าของเพื่อนแล้วก็รับชมอย่างนั้นแหละมาลงคลิปได้สาม อย่าง เท่านั้นล่ะแม่อาลีจ้ะเท่านั้นบัดที่นี่กับ จะเอาคลิปอะไรลงอีกเนาะจะหาคลิปที่ไหนเนาะก็ทำกับข้าวแม่นบ่ถึงได้ว่าชีวิตติดครัวนั่นไง นั่นแหละ ขอบคุณมากมายนะคะ ที่แวะเข้ามารับชม ไม่ว่าจะ เดินหน้าหรือย้อนหลัง ขอบคุณ จะเอาคลิปอะไรลงอีกเนาะจะหาคลิปที่ไหนเนาะก็ทำกับข้าวแม่นบ่ถึงได้ว่าชีวิตติดครัวนั่นไง นั่นแหละเบิ่งเนาะ เจ้ารีวิวอันปลาเห็ดแต่เขาเจ้ารีวิวมุมสูงแหม ข้อยไปคอมเมนต์เขาเจ้าโอ้ยจะมันงามข้อยว่าสิบ่เว้าหลายใหญ่ห่างข้อยว่าสิบ่รอน มากมายดอก ข้อยดู เราหน้าตาเราออกกล้องพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ คลิปเรียวมันไม่ปังมันยังไม่มีคำเชิญ ชมเพื่อนคนหนึ่งคือเขา เล่นมาเป็นปี เล่นมาเป็นปีๆแล้วเขาเพิ่งได้ เช้าเที่ยงเย็นบ่คลิปยาวแม่นบ่ ลงคลิปช่วงไอ้ ให้ได้ฝันดีนะคะ ไม่เอาเยอะค่ะ บางครั้งก็ขึ้น หน้าฟีดโทรศัพท์ไม่ใช่ขึ้นหน้าฟีดหรอกค่อยเข้าใจผิดคำว่าหน้าฟีดมันเป็นหน้าข่าวเนาะ คำว่าหน้าฟีดเนาะ มันต้องไป ขอบคุณมากมาย สำหรับที่ว่าเฮาไลฟ์สดก็บ่ค่อยมีผู้เบิ่ง เข้าไปตอบคอมเมนต์ก็หาย แม่นบ่ โอ้ เนาะ ข้อยก็ว่า ก็เหมือนที่เราทำงาน เรารายงานตัวเนาะ การเชื่อมต่อช้า ไม่เป็นไร ฝันดีนะคะ ไม่เอาเยอะค่ะ ทุกคลิปจ้า เช้าก็ให้ครบ เที่ยงก็ให้ครบ เย็นก็ให้ครบ ไปตอบอันเมื่อคืนเลยได้บ้าน อันที่เราบอกว่าราตรีสวัสดิ์นั่นนะ ไปตอบคอมเมนต์เพื่อน ทั้งกุลีกุจอทำกับข้าวไหม คือครูบอกมาเนาะ แต่การลงคลิปเนี่ย เราเอาวันละกี่คลิป บางคนออกจากห้าหก คนดี คนน่ารัก <laughs> แต่เป็นสาวคือสิงามเนาะ <laughs> คือสิสวย เดี๋ยวเพิ่นแต่ขนาดเฒ่าปานนี้ยังเบิ่งเนาะ เจ้ารีวิวอันป่าเห็ด แต่เขาเจ้ารีวิวมุมสูงแหม ข้อยไปคอมเมนต์เขาเจ้า โอ้ย จะมันงาม อย่างหนึ่ง อยากจะถามเพื่อนว่า การทำคลิปเรียวอะ เพื่อนๆ ได้วันละกี่คลิป เป็นคนน่ะเหมือนเดิม ขี้ร้ายจนขี้ร้ายตัว ชอบนอนไว ชอบง่วงเหงา พูดต้องระมัดระวัง ทุกคำทุกอย่าง ไม่มีใครรับชมเรามาก แต่เราก็ต้องรายงานตัวต่อระบบ ผู้ลางคนบอกว่า ที่เฮาอันเลื่อนหน้าจอเนี่ย เวลาเรา ก็เหมือนที่เราทำงาน เรารายงานตัวเนาะ การเชื่อมต่อช้า ไม่เป็นไร คลิปเรียวมันไม่ปัง มันยังไม่มีคำเชิญ นั่นแหละบอกว่า เจ้าคือเรียนมาหน่อยแท้แล้วเด้ <laughs> เพิ่นสอนข้อยหลาย <laughs> นั่นแหละ เพิ่นสอนข้อยหลาย จนจะหลงลืมหมดแล้วจ้า อยากจะถามเพื่อนอยู่ว่า เราคลิป ข้อยยังอ่านหนังสือบ่ได้เลยเด้ซุมื้อนี้ คลิปไหนเป็นไข่เราก็พึมพำบ่นว่า ส่งคลิปเรียวน่ะ ตุ๊เจ้าส่งได้วันละกี่คลิป ส่งคลิปยาวก็ได้วันละสามคลิป พูดต้องระมัดระวัง ทุกคำทุกอย่าง ไม่มีใครรับชมเรามาก แต่เราก็ต้องรายงานตัวต่อระบบ ชมเพื่อนคนหนึ่งคือเขาเล่นมาเป็นปี เล่นมาเป็นปีๆ แล้วเขาเพิ่งได้ ห้ามตอบคอมเมนต์เด้ แม่อาลีจ๋า พยายามไปตอบคอมเมนต์ นั่นละ นั่นละ พยายามมากเรื่อง ไปตอบอันเมื่อคืนเลยได้บ้าน อันที่เราบอกว่าราตรีสวัสดิ์นั่นนะ ไปตอบคอมเมนต์เพื่อน ทั้งกุลีกุจอทำกับข้าวไหม เอาส่ำนี้บ่แม่อาลีเฮา บ่รบกวนเวลานาน เนาะ เฮาเว้าไปจั่งซี้มันละไปก่อนเฮา เครื่องกับไมค์ ไมค์บ่ตรง เอาเสียง เป็นคนนั่นเหมือนเดิม ขี้ร้ายจนขี้ร้ายตัว ชอบนอนไว ชอบง่วงเหงา ไปถอนฟัน แล้วค่อยจะทำยังไงดี ขอบคุณเหมือนเดิม คลิปไปเป็น 8 คลิป 10 คลิป พุ้นแหม เขาอัดคลิปรัวๆ เลยแหม แล้วเราอัดคลิปรัว จะเอาคลิปอะไรลงอีกเนาะ จะหาคลิปที่ไหนเนาะ ก็ทำกับข้าวแม่นบ่ ถึงได้ว่าชีวิตติดครัวนั่นไง นั่นแหละ ไปตอบอันเมื่อคืนเลยได้บ้าน อันที่เราบอกว่าราตรีสวัสดิ์นั่นนะ ไปตอบคอม